ป่ะ
ว่า
นะ
โอ้โห
อ่า แล้ววันนี้เสียงมาได้ยังไงฮะ
เริ่มมาขึ้น
อืม
ไม่ไม่มาได้ไงอ่ะนี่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 
ของดี ของดีเมืองปากเกร็ด
โอ้โห นี่น้ำปลาเชงไหมเนี่ย
ใช่ครับผม
โอ้โห
พี่โก้พงน้ำประเชงดูคันนี้ฮะพี่โก้ครับ หมายเลขหกสิบเจ็ดครับ
หกสิบเจ็ดใคร
อัจฉ
อัจฉริยะแก้วตาสาม
อ่า
จาก PTS พูนทองเซอร์วิสครับเมื่อกี้ทักทายกันเมื่อกี้เดินผ่านมา
อ๋อครับผม
ทักทายกันเมื่อกี้ก็คุณอัจฉริยายกนิ้วให้
นิ้วนิ้วโป้ง
นิ้วกลาง
โอ้โห
ครับครับ
ไม่ดีเลย
ครับผมอ๋อมี
มาแล้ว
เราจะมีมาเรื่อยๆนะครับของกินนะครับ
มาอีกแล้วของกิน
ขอบคุณอาหารและเครื่องดื่มด้วยนะครับจากเพื่อนๆพี่ๆนะครับโดยเฉพาะจากมอนสต้านะครับ
ครับผม
แหม่
ว่าต้องช่วยดูด้วย
อ่ะ
ถือว่าได้เลย
อืม
สิบสองจุดห้าเก้า